ไปด้วยนะครับ ไกลๆครับ เริ่มที่จะปล่อยของแล้วนะครับทางด้านบัวขาวถึงแม้ว่าจะชกโชว์ก็เต็มที่เลยครับ ให้สมกับที่ แฟนๆเข้ามาชมในสนามครับแค่ขวาหมัดขวาครับ บัวขาวนั้นก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับในวัย 40 ปีครับ ยุโรปญี่ปุ่นนี่เขาไปมีชื่อเสียงโด่งดังมาจาก K1 แล้วครับ
ครับ แล้วกลับมาสร้างชื่อในมวยไทยใน3ยกนี้หลายรายการนะครับบัวขาว เป็นซุปตาของวงการมวยเป็นทูตมวยไปแล้วนะครับ แม่ยังมีคิวอีกต่อเนื่องครับ บัวขาว รายการครั้งต่อไปที่ราชดำเนินก็วันที่3กันยายนนะครับแฟนๆ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งโชว์เลยครับสลับเท้าเตะสลับเท้าหลอกหลอกหลอกแม่ไม่ตกใจครับโคตะ
โอ้โห FC โคตะครับสงสารแทนโคตะเลยนะครับ เอาละครับโคตะ หมุนออกมาทางด้านซ้ายครับทีไว้ครับ ก็อย่างที่เรียนไปครับเขาเป็นนักชกหน้าหล่อครับจากประเทศญี่ปุ่นครับ คุณพ่อเนี่ยนักฟุตบอลระดับตำนานแล้วครับคุณแม่เป็นดารานะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งชกมาแค่ไฟเดียวเท่านั้นครับวันนี้ได้รับเชิญมาเมืองไทย ว่าจะยืนครบ5ยกหรือไม่แต่ไม่มีการตัดสินคุณชัย
เอาละครับ โดนทีนี่ก็สาวๆคน เข้ามาให้กำลังใจโคตานี่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะครับ ประมาณว่าพี่บัวเบาๆหน่อยค่ะพี่บัวเบาๆหน่อยค่ะ อ้าวออกไม่ออกครับบัวขาว สายแย่กวนไปเรื่อยนะครับ มาดูโลกโยกหลบสายตาครับ
เอาละครับบัวขาว สืบเท้าขยับเข้าหาครับ ซ้ายหมัดซ้ายดันออกไปครับ เอาละครับโคตะหมัด1-2มาบัวขาวแม่หลบโชว์เลยครับ ดูต่อครับ บัวขาวเอาละครับ ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าครับโคตะสวนคืนครับ สามเหลี่ยมมุมกลางครับเอาละครับโคตะ ในช่วงท้ายๆปลายยก
เป่าปากเหมือนกันกับโคตาโอ้โหหนีไม่ออกครับบัวขาวเดินตัดซ้ายทีขวาทีครับแล้วซ้ายคอยแย่ไว้